สวัสดีครับท่านผู้ปกครองทุกท่านและก็นักเรียนทุกคนนะครับ พบกันเช่นเคยในรายวิชาหน้าที่พลเมืองนะครับ ซึ่งเป็นวิชาเพิ่มเติมนะครับ พบกันวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะวันนี้เป็นคลิปที่ดีมากๆนะครับนักเรียนครับนะอย่าพลาดนะครับ ขอให้พวกเรานั้นได้เข้าไปชมคลิปนะ เจ็ดสิบเจ็ด เรื่องเกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่ เก้า นะที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน เจ็ดสิบเจ็ด เรื่องนี้เป็นเป็นเรื่องสั้นๆนะครับ ไม่ใช่เรื่องยาวนะครับ ฉะนั้นใช้เวลาประมาณ สิบ กว่านาทีเท่านั้นเองนะขอให้พวกเราเข้าไปชมนะครับครูเชื่อว่านักเรียนยังไม่เคยได้ชมนะฉะนั้นขอให้ทุกคนนั้นตั้งใจชมให้จบเลยนะครับ พร้อมแล้วไปชมคลิปวิดีโอเลยครับ
เจ็ดสิบเจ็ด เรื่องเกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่อาจไม่เคยรู้ หนึ่ง ทรงพระราชสมภพ เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาที สอง นายแพทย์ผู้ทำคลอด ชื่อ ดับเบิลยู สจวต วิทมอร์ ทรงมีน้ำหนักแรกประสูติ หก ปอนด์ พระนามภูมิพล ได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เจ็ด สี่ พยศเมื่อแรกประสูติ คือพระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าภูมิพลอดุลยเดช ห้า มีชื่อเล่นว่าเล็ก หรือพระองค์เล็ก หก ทรงเคยเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนมาแตเดอี เพราะช่วงพระชนมายุห้าพรรษา ทรงเคยเข้าเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้หนึ่งปี มีพระนามในทะเบียนว่า ภูมิพลมหิดล เลขประจำตัว สี่สี่เก้า เจ็ด ทรงเรียกสมเด็จพระราชินี หรือสมเด็จย่า อย่างธรรมดาว่าแม่ แปด สมัยทรงพระเยาว์ ทรงได้ค่าขนมอาทิตย์ละครั้ง เก้า แม้จะได้เงินค่าขนมทุกอาทิตย์ แต่ยังทรงรับจ้างเก็บผลไม้ไปขาย เมื่อได้เงินมาก็นำไปซื้อเมล็ดผักมาปลูกเพิ่ม สิบ สมัยพระเยาว์ทรงเลี้ยงสัตว์หลายชนิด ทั้งสุนัข กระต่าย ไก่ นกขุนทอง ลิง แม้แต่งูก็เคยเลี้ยง ครั้งหนึ่งงูตาย ก็มีพิธีฝังศพอย่างใหญ่โต สิบเอ็ด สุนัขตัวแรกที่ทรงเลี้ยง สมัยพระเยาว์เป็นสุนัขไทย ทรงตั้งชื่อให้ว่า บ๊อบบี้ สิบสอง ทรงฉลองพระเนตร แว่นสายตา ตั้งแต่พระชันษายังไม่เต็มสิบขวบ เพราะครูประจำชั้น สังเกตเห็นว่าเวลาจะจดอะไรจากกระดานดำ พระองค์จะต้องลุกขึ้นบ่อยๆ สิบสาม สมัยพระเยาว์ ทรงสนบ้าง หากสมเด็จย่าจะลงโทษ จะเจรจาก่อนว่า โทษนี้ควรตีกี่ที ในหลวงจะทรงต่อรองว่า สามทีมากเกินไป สองทีพอแล้ว สิบสี่ ระหว่างประทับอยู่สวิตเซอร์แลนด์นั้น ระหว่างพี่น้องจะทรงใช้ภาษาฝรั่งเศส แต่จะใช้ภาษาไทยกับสมเด็จย่าเสมอ สิบห้า ทรงได้รับการอบรมให้รู้จักการให้ โดยสมเด็จย่า จะให้ทรงตั้งกระป๋องออมสิน เรียกว่ากระป๋องคนจนเอาไว้ หากนำเงินไปทำกิจกรรมและมีกำไร จะต้องถูกเก็บภาษี หยอดใส่กระปุกนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกสิ้นเดือน สมเด็จย่าจะเรียกประชุม เพื่อถามว่าจะเอาเงินในกระป๋องนี้ไปทำอะไร เช่น มอบให้โรงเรียนตาบอด มอบให้เด็กกำพร้า หรือทำกิจกรรมเพื่อคนยากจน สิบหก ครั้งหนึ่ง ในหลวงกราบทูลสมเด็จย่าว่าอยากได้รถจักรยาน เพราะเพื่อนๆคนอื่นเขามีจักรยานกัน สมเด็จย่าก็ตอบว่า ลูกอยากได้จักรยาน ลูกก็ต้องเก็บค่าขนมไว้สิ หยอดกระป๋องวันละเหรียญ ได้มาก ค่อยเอาไปซื้อจักรยาน สิบเจ็ด กล้องถ่ายรูปกล้องแรกของในหลวง คือโคคเนตมิเกรต ทรงซื้อด้วยเงินสะสมส่วนพระองค์ เมื่อพระชนพรรษาเพียงแปดพรรษา สิบแปด ช่วงเกิดสงครามโลกครั้งที่สอง ทรงปั่นจักรยานไปโรงเรียนแทนรถพระที่นั่ง สิบเก้า พระอัจฉริยภาพของในหลวง มีพื้นฐานมาจากการเล่น สมัยทรงพระเยาว์ เพราะหากได้ของเล่นอะไร ก็ต้องเก็บสตางค์ซื้อเอง หรือประดิษฐ์เอาเอง ทรงเคยหุ้นค่าขนมกับพระเชษฐา ซื้อชิ้นส่วนวิทยุทีละชิ้นทีละชิ้น แล้วเอามาประกอบเองเป็นวิทยุ แล้วแบ่งกันฟัง ยี่สิบ สมเด็จย่าทรงสอนให้ในหลวงรู้จักการใช้แผนที่ และภูมิประเทศของไทย โดยโปรดเกล้าให้โรงเรียนเพาะช่างทำแผนที่ประเทศไทย เป็นรูปตัวต่อ เลื่อยเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมเล็กๆ เพื่อให้ส่งเล่นเป็นจิ๊กซอว์ ยี่สิบเอ็ด ในหลวงทรงเครื่องดนตรีหลายชนิด เช่น เปียโน กีตาร์ แซกโซโฟน แต่รู้หรือไม่ว่า เครื่องดนตรีชิ้นแรกที่ทรงหัดเล่น ก็คือ แฮกกอเดียน ยี่สิบสอง ทรงสนพระทัยดนตรีอย่างจริงจังราวพระชนพรรษา สิบสี่ถึงสิบห้า พรรษา ทรงซื้อแซกโซโฟนมือสอง ราคา สามร้อย ฟรังก์มาหัดเล่น โดยใช้เงินสะสมส่วนพระองค์ครึ่งหนึ่ง และอีกครึ่งหนึ่ง สมเด็จย่าออกให้ ยี่สิบสาม ครูสอนดนตรีให้ในหลวง ชื่อเวเบรส เป็นชาวอัลซาส ยี่สิบสี่ ทรงพระราชนิพนธ์ลงครั้งแรก เมื่อพระชนพรรษา สิบแปด พรรษา เพลงพระราชนิพนธ์แรกคือแสงเทียน จนถึงปัจจุบันพระราชนิพนธ์เพลงไว้ทั้งหมด สี่สิบแปด เพลง ยี่สิบห้า ทรงพระราชนิพนธ์เพลงทุกแห่ง บางครั้งไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องดนตรีช่วย อย่างครั้งหนึ่ง ทรงเกิดแรงบันดาลพระทัย ทรงฉวยซองจดหมายตีเส้นห้าเส้น แล้วเขียนโน้ตทำนองเพลงขึ้นเดี๋ยวนั้น จนกลายเป็นเพลงเราสู้ ยี่สิบหก รู้ไหม ทรงมีพระอุปนิสัย ในการถ่ายภาพเหมือนใคร เหมือนสมเด็จย่าและรัชกาลที่ห้า ยี่สิบเจ็ด นอกจากทรงโปรดการถ่ายภาพแล้ว ยังสนพระทัยการถ่ายภาพยนตร์ด้วย ทรงเคยนำภาพยนตร์ส่วนพระองค์ออกฉายแล้วนำเงินรายได้มาสร้างอาคารสภากาชาดไทย ที่โรงพยาบาลจุฬา โรงพยาบาลภูมิพล โรงพยาบาลใช้ในโครงการโปลิโอและโรคเรื้อนด้วย ยี่สิบแปด ทรงพระราชนิพนธ์เรื่องนายอินและติโต ทรงเขียนด้วยลายพระหัตถ์แล้วให้เสมียนพิมพ์ แต่พระมหาชนกทรงพิมพ์ลงในเครื่องคอมพิวเตอร์ ยี่สิบเก้า ทรงเล่นกีฬาได้หลายชนิด แต่กีฬาที่ทรงโปรดเป็นพิเศษ ได้แก่แบดมินตัน สกี และเรือใบ ทรงเคยได้เหรียญทองจากการแข่งขันเรือใบประเภทโอเค ในกีฬาแหลมทอง ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นกีฬาซีเกม ครั้งที่สี่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ สามสิบ ครั้งหนึ่ง ทรงเรือใบออกจากฝั่งไปได้ไม่นาน ก็ทรงแล่นกลับฝั่ง และตรัสกับผู้ที่คอยเฝ้าว่า เสด็จกลับฝั่ง เพราะเรือแล่นไปโดนทุ่นเข้า ซึ่งในกติกาแข่งเรือ ปกติถือว่าฟาวล์ ทั้งๆที่ไม่มีใครเห็น แสดงให้เห็นว่า ทรงยึดกติกามากแค่ไหน สามสิบเอ็ด ทรงเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกของโลก ที่ได้รับสิทธิผลงานประดิษฐ์ คิดค้นเครื่องกล เติมอากาศที่ผิวน้ำหมุนช้า แบบทุ่มลอย หรือกังหันชัยพัฒนา เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก สามสิบสาม ทรงเป็นผู้ริเริ่มพัฒนาเชื้อเพลิงน้ำมันจากวัสดุการเกษตร เพื่อเป็นพลังงานทดแทน เช่นแก๊สโซฮอล์ ดีโซฮอล์ และน้ำมันปาล์มบริสุทธิ์ ต่อเนื่องเวลากว่า ยี่สิบ ปีแล้ว สามสิบสี่ องค์การสหประชาชาติได้ถวายรางวัลความสำเร็จสูงสุดด้านการพัฒนามนุษย์แด่ในหลวง เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เพื่อสดุดีพระเกียรติคุณ พระราชกรณียกิจด้านพัฒนาคุณภาพชีวิต เป็นอยู่ของประชาชนชาวไทย โดยมีนายโคฟีอันนันต์ เลขาธิการสหประชาชาติ เดินทางมาถวายรางวัลด้วยตนเอง สามสิบห้า พระนามเต็มของในหลวง พระบาทสมเด็จพระปรมินทรามหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตราธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร สามสิบหก รักแรกพบของในหลวงและหม่อมสิริกิติ์เกิดขึ้นที่สวิตเซอร์แลนด์ แต่เหตุการณ์ครั้งนั้น สมเด็จพระบรมราชินีนาถทรงให้สัมภาษณ์ว่าน่าจะเป็นการเกลียดแรกพบมากกว่ารักแรกพบ เพราะเมื่อรับสั่งว่าเสด็จถึงเวลาสี่โมง แต่จริงๆแล้วเสด็จมาถึงหนึ่งทุ่ม ช้ากว่าเวลาที่กำหนด สามสิบเจ็ด ทรงมั่นกับหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากร เมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง และจัดพิธีพระราชาภิเษกสมรสที่วังสระประทุม เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ทรงจดทะเบียนสมรสเสมือนคนทั่วไป ข้อความในสมุดทะเบียนก็เหมือนคนทั่วไปทุกอย่าง ปิดอากรสแตมป์สิบสตางค์ เสียค่าธรรมเนียมสิบบาท หลังอภิเษกสมรส ทรงฮันนีมูนที่หัวหิน สามสิบแปด ทรงผนวดณพระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในพระบรมมหาราชวัง เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า และทรงประทับจำพรรษา ณ วัดบวรนิเวศวิหาร เป็นเวลา สิบห้า วัน สามสิบเก้า ระหว่างทรงผนวด พระอุปัชฌาย์และพระพี่เลี้ยง คือสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สี่สิบ ของใช้ส่วนพระองค์นั้น ไม่จำเป็นต้องแพงหรือต้องแบรนด์เนม ดังนั้นการถวายของให้ในหลวง จึงไม่จำเป็นจะต้องเป็นของแพง อะไรที่มาจากน้ำใจก็ทรงใช้ทั้งนั้น สี่สิบเอ็ด เครื่องประดับ ในหลวงไม่ทรงโปรดสวมเครื่องประดับ เช่น แหวน สร้อยคอ ของมีค่าต่างๆ ยกเว้นนาฬิกา สี่สิบสอง พระเกศาที่ทรงตัดแล้ว ส่วนหนึ่งเก็บไว้ที่ธงชัยเฉลิมพล เพื่อมอบแก่ทหาร อีกส่วนหนึ่งเก็บไว้สร้างวัตถุมงคล เพื่อมอบแก่ราษฎรที่คุณงามความดีแก่ประเทศชาติ สี่สิบสาม หลอดยาสีพระทน ทรงใช้จนแบนราบเรียบ คล้ายแผ่นกระดาษ โดยเฉพาะบริเวณคอหลอด ยังปรากฏรอยบุ๋มลึก จนไปถึงคอเกลียวหลอด ซึ่งเป็นผลจากการใช้ด้ามแปรงสีพระทนช่วยรีด และกดเป็นรอยบุ๋ม สี่สิบสี่ วันที่ในหลวงเสียใจที่สุด คือวันที่สมเด็จย่าเสด็จสวรรคต มีหนังสือเล่าไว้ว่า วันนั้นในหลวงไปเฝ้าแม่ถึงตีสี่ตีห้า พอแม่หลับจึงเสด็จกลับ เมื่อถึงวัง ทางโรงพยาบาลก็โทรมาแจ้งว่า สมเด็จย่าสิ้นพระชนม์แล้ว ในหลวงก็รีบกลับไปยังโรงพยาบาล เพื่อเข้าไปกราบที่อกแม่ ศพแน่นิ่งอยู่นาน จึงค่อยๆเงยพระพักตร์ขึ้น น้ำพระเนตรไหลนอง สี่สิบห้า โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จนถึงปัจจุบัน มีจำนวน สามพัน กว่าโครงการ สี่สิบหก ทุกครั้งที่เสด็จไปยังสถานที่ต่างๆ จะทรงมีสิ่งของประจำพระองค์อยู่สามสิ่ง คือแผนที่ ซึ่งทรงทำขึ้นเอง ตัดต่อเอง ปากกาวเอง กล้องถ่ายรูป และดินสอที่มียางลบ สี่สิบเจ็ด ในหลวงทรงงานด้วยพระองค์เองทุกอย่าง แม้กระทั่งการโรเนียวกระดาษที่จะนำมาให้ข้าราชการที่เฝ้าถวายงาน สี่สิบแปด เก็บร่ม ครั้งหนึ่งเมื่อในหลวงเสด็จเยี่ยมโครงการห้วยสัตว์ใหญ่ เมื่อเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งมาถึง ปรากฏว่าฝนตกลงมาอย่างหนัก ข้าราชการและราษฎรที่เข้าเฝ้า เปียกฝนกันทุกคน เมื่อทรงเห็นดังนั้น จึงมีรับสั่งให้องครักษ์เก็บร่ม แล้วส่งเยี่ยมข้าราชการและราษฎรทั้งกลางสายฝน สี่สิบเก้า ทรงศึกษาลักษณะอากาศทุกวัน โดยใช้ข้อมูลที่กรมอุตุนิยมวิทยาทำขึ้นทูลเกล้า ร่วมกับข้อมูลจากต่างประเทศที่หามาเอง เพื่อป้องกันภัยพิบัติธรรมชาติ ที่อาจก่อความเสียหายแก่ประชาชน ห้าสิบ โครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดา เริ่มต้นขึ้นจากเงินส่วนพระองค์จำนวน สามหมื่นสองพันแปดร้อยหกสิบหกบาทเจ็ดสิบสามสตางค์ ซึ่งได้จากการขายหนังสือดนตรี ที่พระเจดุริยางค์ จากการขายขนมก็ค่อยๆเติบโตเป็นโครงการพัฒนา จนเป็นอย่างที่เราเห็นทุกวันนี้ ห้าสิบเอ็ด เวลามีพระราชอาคันตุกะเสด็จมาเยี่ยมโครงการสวนจิตรลดา ในหลวงจะเสด็จมาอภิปรายด้วยตนเอง เนื่องจากทรงรู้รายละเอียด ห้าสิบสอง หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช กราบบังคมทูลถามว่า เคยทรงเหนื่อยท้อบ้างหรือไม่ ในหลวงตอบว่าความจริงมันน่าท้อถอยอยู่หรอก บางเรื่องมันน่าท้อถอยแต่ว่าฉันท้อไม่ได้เพราะเดิมพันของเรานั้นสูงเหลือเกิน เดิมพันของเรานั้นคือบ้านเมือง คือความสุขของคนไทยทั่วประเทศ ห้าสิบสาม ทรงนึกถึงแต่ประชาชน แม้กระทั่งวันที่พระองค์ทรงกำลังเข้าห้องผ่าตัดกระดูกสันหลังในอีกห้าชั่วโมง คือในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ยังทรงรับสั่งให้ข้าราชบริพารไปติดตั้งคอมพิวเตอร์เดินสายออนไลน์ไว้ เพราะกำลังมีพายุจะเข้าประเทศ พระองค์จะได้มอนิเตอร์ เผื่อน้ำท่วมจะได้ช่วยเหลือทัน ห้าสิบสี่ อาหารทรงโปรด โปรดผักทุกชนิด เช่นผักคะน้า ผัดถั่วงอก ผัดถั่วลันเตา ห้าสิบห้า ผักที่ไม่โปรด ผักชี ต้นหอม และตังชาย ห้าสิบหก ทรงเสวย ข้าวกล้อง เป็นพระกรยาหารหลัก ห้าสิบเจ็ด ไม่เสวยปลานิล เพราะทรงเป็นผู้เลี้ยงปลานิลคนแรกในประเทศไทย โดยใช้สระว่ายน้ำในพระตำหนักสวนจิตรลดาเป็นบ่อเลี้ยง แล้วแจกจ่ายพันธุ์ไปให้กรมประมง ห้าสิบแปด เครื่องดื่มทรงโปรด โปรดโอวัลตินเป็นพิเศษ เคยเสวยวันหนึ่งหลายครั้ง ห้าสิบเก้า ทีวีช่องโปรด ทรงโปรดข่าวช่องฝรั่งเศสของ ยู บี ซี เพื่อทรงรับฟังข่าวสารจากทั่วโลก หกสิบ ทรงฟังจอสอร้อย และเคยโทรศัพท์ไปรายงานสถานการณ์ต่างๆในกทมที่จอสอร้อยด้วย โดยใช้พระนามแฝง หกสิบเอ็ด หนังสือที่ในหลวงอ่าน ตอนเช้าตื่นบรรทม ในหลวงจะเปิดดูหนังสือพิมพ์รายวันทั้งไทยและเทศทุกฉบับ และก่อนเข้านอนจะทรงอ่านนิตยสารไทม์ นิวส์วีค เอเชียวีค และมีข่าวทั่วทุกมุมโลก หกสิบสอง ร้านตัดเสื้อของในหลวง คือร้านยูไล เจ้าของชื่อยูไล ลาภประเสริฐ ถวายงานตัดเสื้อในหลวงมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง เมื่อนายยูไลเสียชีวิตก็มีลูกชายนายสมภพ ลาภประเสริฐ มาถวายงานต่อ จนถึงตอนนี้เกือบห้าสิบปีแล้ว หกสิบสาม ห้องทรงงานของในหลวงอยู่ใกล้ห้องบรรทมบนชั้นแปดของตำหนักจิตรลดา เป็นห้องเล็กๆขนาด สามคูณสี่ เมตร ในห้องมีวิทยุ โทรทัศน์ โทรศัพท์โทรสาร คอมพิวเตอร์ เครื่องบันทึกเสียง เครื่องพยากรณ์ แผนที่ หกสิบสี่ สุนัขส่งเลี้ยง นอกจากคุณทองแดง สุวรรณชาติ สุนัขประจำรัชกาล ที่ปัจจุบันอยู่ที่พระราชวังไกลกังวล ยังมีสุนัขส่งเลี้ยงอีก สามสิบสาม ตัว หกสิบห้า ในหลวงเกิดจากคำที่ชาวเหนือใช้เรียกพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่า นายหลวง ภายหลังจึงเปลี่ยนเป็นนายหลวง หกสิบหก ทรงเชี่ยวชาญถึงหกภาษา คือไทย ละติน ฝรั่งเศส อังกฤษ เยอรมัน และสเปน หกสิบเจ็ด อาชีพของในหลวง เมื่อผู้แทนพระองค์ไปติดต่อเอกสารสำคัญใดๆ ทรงโปรดให้กรอกในช่องอาชีพของพระองค์ว่า ทำราชการ หกสิบแปด ในหลวงทรงพระเนตรเทียมข้างขวา เป็นผลจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่เมืองโลซาน สวิตเซอร์แลนด์ รถพระที่นั่งชนกับรถบรรทุกอย่างแรง ทำให้เศษกระจกเข้าพระเนตรข้างขวา ตอนนั้นมีอายุเพียง ยี่สิบ พรรษา และทรงใช้พระเนตรข้างเดียวตลอด ในการทำงานบำบัดทุกข์ บำรุงสุขให้ประชาชนชาวไทย มาตลอดกว่า หกสิบ ปี หกสิบเก้า ครั้งหนึ่ง หนังสือพิมพ์อเมริกันลงข่าวเกี่ยวกับในหลวงว่า แซกโซโฟนที่ทรงอยู่เป็นประจำนั้น เป็นแซกโซโฟนที่ทำด้วยทองคำ เนื้อแท้บริสุทธิ์ ซึ่งได้มีพระราชดำรัสว่า อันนี้ไม่จริงเลย สมมุติว่าจริงก็จะหนักมาก ยกไม่ไหวหรอก เจ็ดสิบ ปีหนึ่งปีหนึ่ง ในหลวงทรงเบิกดินสอเพียงแค่สิบสองแท่ง ใช้เดือนละแท่ง จนกระทั่งกุด เจ็ดสิบเอ็ด หัวใจทรงเต้นไม่ปกติ ในหลวงเคยประชวรหนัก จนหัวใจเต้นไม่ปกติ เนื่องจากติดเชื้อไมโครพลาสมา ขณะขึ้นเยี่ยมราษฎรที่อำเภอเสมิงติดต่อกันหลายปี เจ็ดสิบสอง รู้หรือไม่ว่า ในหลวงเป็นคนประดิษฐ์แบบฟอนต์ภาษาในคอมพิวเตอร์ ที่ใช้กันอยู่ทุกวันนี้ อย่างฟอนต์จิรดา ฟอนต์ภูพิง เจ็ดสิบสาม ในนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสฉลองสิริราชสมบัติ ครบ หกสิบ ปี จัดขึ้นที่ Impact มีประชาชนเข้าชมรม หก ล้านคน เจ็ดสิบสี่ ในหลวงเริ่มพระราชทานปริญญาบัตรครั้งแรก เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม จน ยี่สิบเก้า ปีต่อมา จึงมีผู้คำนวณว่า เสด็จพระราชทานปริญญาบัตร สี่ร้อยเก้าสิบ ครั้ง ประทับครั้งละ สาม ชั่วโมง ทรงยื่นพระหัตถ์พระราชทาน สี่แสนเจ็ดหมื่น ครั้ง น้ำหนักปริญญาบัตรฉบับละ สาม ขีด รวมน้ำหนักทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ตัน เจ็ดสิบห้า ดอกไม้ประจำพระองค์คือดอกดาวเรือง เจ็ดสิบหก สีประจำพระองค์คือสีเหลือง เจ็ดสิบเจ็ด นั่งรถหารสอง ทรงรับสั่งกับข้าราชบริพารเสมอว่า การนั่งรถคนละคันเป็นการสิ้นเปลือง จึงให้นั่งรวมกัน ไม่โปรดให้มีขบวนรถยาวเหยียด ขอพระองค์ทรงพระเจริญ และมีพระเกษียณสำราญ พลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ ทรงหายจากพระอาการประชวร มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน เป็นมิ่งขวัญของชาวไทย ตลอดกาลและนานเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้ทำงานช่องสยาม บี ซี Discovery
อ่าเป็นยังไงบ้างครับนักเรียนได้ชมจบลงไปแล้วนั้น เจ็ดสิบเจ็ด เรื่องของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่ท่านดำเนินชีวิตอย่างเรียบง่ายนะดำเนินชีวิตอย่างเรียกว่าท่านถึงแม้ว่าท่านจะทรงงานหนักนะหลายๆอย่างนะเพื่อประชาชนชาวไทยมาตลอดนะถึงแม้ว่าท่านจะสวรรคตไปไปนานแล้วนะแต่พระราชกรณียกิจต่างๆเนี่ยที่คนไทยเราเนี่ยได้นำเอามาใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันนะใช้ได้อย่างดีนะครับมากมายนะ แล้วเราในฐานะที่เป็น ประชาชนนะครับวันที่เราโตขึ้นไปในวันข้างหน้าเนี่ยเราเรียนจบขึ้นไปเราโตขึ้นไปเป็นผู้ใหญ่นะเราสามารถที่จะ เอาแบบอย่างหรือว่าเอาพระราชกรณียกิจที่สำคัญที่ในหลวงท่านได้สอนไว้เนี่ยเอามาปรับใช้ประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันแล้วนะถือได้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับอย่าลืมนะครับนักเรียนครับนะตรงนี้เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ย ประสบความสำเร็จในการทำงานในการเรียนในการดำเนินชีวิตต่างๆทุกอย่างนะอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขนะแล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองมีความก้าวหน้า ในในทุกๆอย่างนะครับตลอดไปนะครับวันนี้ก็ ฝากไว้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคราวหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ